สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสองจะมาถอนเงินออกจากแอป Bitkub นะคะ เข้าไปที่ด้านบนค่ะถอนเงิน พอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยจะมีข้อมูลของเราอยู่ก็คือเป็นธนาคารมีชื่อบัญชีนะคะ ที่เราได้กรอกไว้แต่แรก ทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องกรอกจำนวนเงินที่เราต้องการถอนออก วันนี้สองจะถอนที่ หมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าเราต้องเสียค่าธรรมเนียมเนี่ยยี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นสองก็จะต้องใส่ไป หมื่นห้าพันยี่สิบ บาท ซึ่งการถอนเงินครั้งแรกนะคะ จะต้องไปยืนยันผ่านอีเมลด้วยนะคะ แต่ทีเนี้ยเราต้องใส่ ทู เอฟ เอ ก่อน ถึงจะทำรายการได้นะคะ เพื่อความปลอดภัย โอเค พอมาหน้านี้ใส่แล้วเนี่ย เราก็ไปกดที่ withdraw ค่ะ พอ withdraw เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ กรุณาเช็คอีเมลที่ยืนยันการถอนนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอเค หลังจากนั้นเนี่ย ก็ไปเช็คที่อีเมลสำหรับหน้านี้นะคะ เราก็ค้างแบบนี้ไว้ก่อนได้เลย เพราะว่ามันขึ้นว่า waiting ใช่ไหม แล้วก็ไปที่อีเมลค่ะ พอเข้าไปที่อีเมลปุ๊บเนี่ย เขาก็จะสรุปรายการมาให้เราแบบนี้นะคะ มีธนาคารชื่อบัญชี หมายเลขบัญชีจำนวนเงินที่ถอนนะคะ เวลาทำการ มีประเทศมีอุปกรณ์ที่เราใช้ถอนนะคะ โอเค พอเรากดยืนยันปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ยืนยันการถอนสำเร็จ แล้วก็จะถ้าทำติดตั้ง ไลน์ Connect ไว้นะคะ ก็จะมี ไลน์ โผล่ออกมาเหมือนเมื่อกี้นี้ ก็คือเงินเข้าทันทีเลยหลังจากกดยืนยันเสร็จ นี่นะคะ เงินได้หายไปแล้ว เหลืออยู่ สี่พัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ